สื่อต่างชาติไขปริศนาต่อคำถามที่ว่าคนจีนในประเทศไทยได้รับการยอมรับได้อย่างไร แถมนายกรัฐมนตรีของไทยหลายคนยังสืบเชื้อสายมาจากคนจีนอีกด้วย ต่างจากคนจีนในประเทศแถบอาเซียนที่ไม่เคยได้รับการยอมรับเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ สื่อต่างชาติไขปริศนาต่อคำถามที่ว่าคนจีนในประเทศไทยได้รับการยอมรับได้อย่างไร แถมนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ หลายคนเนี่ยก็ยังสืบเชื้อสายมาจากคนจีนอีกด้วย ซึ่งการที่คนจีนนะครับได้รับการยอมรับจากคนท้องถิ่นอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากประเทศอื่นๆในย่านอาเซียน ที่คนจีนนะครับมักจะถูกมองเป็นคนนอก เป็นคนชนชั้นสอง และมักจะโดนประเทศล่าอาณานิคมนะครับ ป้ายสีคนจีนเหล่านี้ เพื่อให้คนท้องถิ่นเกิดความไม่พอใจ กลายเป็นความแตกแยกในประเทศ ก่อนที่ประเทศล่าอาณานิคมนะครับ จะฉวยโอกาสตรงนี้เข้าครอบงำประเทศนั้นๆ ซึ่งสาเหตุที่คนจีนในไทยนะครับได้รับการยอมรับที่สื่อต่างชาติเรียบเรียงออกมาก็คือ ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้ ก็ด้วยคนจีนมีส่วนร่วม ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ต่อมากษัตริย์และราชินีหลายพระองค์นะครับ ก็สืบเชื้อสายมาจากคนจีนเช่นกัน นั่นจึงทำให้คนไทยเชื้อสายจีนได้รับการยอมรับรวมไปถึงคนจีนอพยพนะครับที่มีการปรับตัวเข้ากับสังคมไทยเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อไทย นามสกุลไทย ใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร รวมไปถึงการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ ลัทธิเดียวกับคนไทย มีการแต่งงานข้ามเชื้อชาติ และอีกอย่างที่สำคัญนะครับก็คือประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นคนไทยคนจีนนะครับ มีความสามัคคีกัน นั่นจึงทำให้ประเทศล่าอาณานิคม ไม่สามารถใช้คนจีนเป็นเครื่องมือ สร้างความแตกแยกได้เหมือนกับประเทศอื่นๆในย่านอาเซียน เอาล่ะและนี่ก็คือบทวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติที่พูดถึงการปรับตัวของคนจีนจนคนไทยท้องถิ่นนะครับ ให้การยอมรับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้ผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่ทราบว่าคนจีนในประเทศไทยนะครับ มีการปรับตัวอย่างไร จึงทำให้คนไทยท้องถิ่นให้การยอมรับ เริ่มที่มุมมองแรกนะครับ คนนี้ก็มาให้ข้อมูลว่าบรรพบุรุษของคนไทยก็อพยพมาจากทางตอนใต้ของจีนเช่นกัน คนจีนแต้ฉิวนี้มีชื่อเสียงในประเทศไทยและกัมพูชา ในขณะที่ชาวจีนกวางตุ้งมีชื่อเสียงในเวียดนามและมาเลเซีย ใช่ ผู้ย้ายถิ่นฐานชาวจีนเหล่านี้ฉลาดและขยันขันแข็ง พวกเขาปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดี และเป็นแรงผลักดันเศรษฐกิจของประเทศในอาเซียนให้ก้าวหน้า ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ ก็มาแจมว่า ฉันเป็นคนจีนกัมพูชา คนรวยส่วนใหญ่ของที่นี่จะเป็นคนจีนกัมพูชาเหมือนกันกับฉัน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาเป็นคนไทยนะครับ ก็มาแชร์เป็นภาษาอังกฤษว่า เชื้อชาติไม่ใช่ปัจจัยสำหรับฉัน ฉันสนใจแค่อุดมการณ์ทางการเมือง ความซื่อสัตย์สุจริต และความเป็นผู้นำเท่านั้น เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเลือกผู้นำ มุมมองต่อมาเลยครับ ถ้าหากว่าคุณไปที่ภาคใต้ของจีน คุณจะได้พบกับชาวไทย ซึ่งมีวัฒนธรรมและภาษาที่เกี่ยวข้องกับชาวไทยในประเทศไทย พวกเขาอยู่ที่นั่นมาประมาณ สามพัน ปีแล้ว คุณจะเห็นความคล้ายคลึงกันในความเห็นของฉัน นั่นคือที่มาของชนชาติไทย มุมมองต่อมาครับ คนจีนตอนใต้หนีสงครามฮั่นไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเรามีบรรพบุรุษเดียวกัน ก็คือชาวจีนที่มาจากจีนตอนใต้ ต่อมานะครับ ตั้งคำถามว่า ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมชาติตะวันตกจึงได้สนใจใคร่รู้ในอิทธิพลของจีนมากนัก พวกคุณเนี่ยควรรู้ไว้ว่าในสมัยโบราณ จีนเป็นชาติมหาอำนาจที่มีอิทธิพลเหนือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ มุมมองต่อมาเลยครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือ คนไทยหลายคนล้วนมีเชื้อสายจีนบางส่วน ระดับการกลมกลืนที่สูง อันเนื่องมาจากนโยบายของรัฐบาล และลักษณะเปิดกว้างของสังคมไทย ทำให้ชาวจีนกลมกลืนเข้ากับสังคมไทยได้ง่าย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีร่างกายที่เป็นจีนอย่างชัดเจน แต่ว่าส่วนใหญ่พูดภาษาไทยเป็นหลัก นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท บางคนนับถือลัทธิมหายาน และลัทธิพื้นบ้านจีน และถือว่าตนเองเป็นคนไทย แม้แต่พระราชวังก็รับเอาวัฒนธรรมจีนบางส่วนมาใช้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีชาวจีนจำนวนมากทำงานในพระราชวังในฐานะข้าราชการ ลูกสาวของข้าราชการและพ่อค้าชาวจีนหลายคนก็แต่งงานกับข้าราชการและขุนนางไทย ต่อมาครับ มีอีกประเด็นที่ทำให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์จากชาวไทยดั้งเดิม ฉันสังเกตว่าชาวไทยและชาวจีนยอมรับซึ่งกันและกันผ่านการผสมผสานและบูรณาการของวัฒนธรรม ศาสนา และแม้แต่ภาษา คำภาษาไทยหลายคำเป็นคำยืมจากชาวจีน และชาวไทยส่วนใหญ่ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างพุทธศาสนากับการบูชาบรรพบุรุษชาวจีน และลัทธิเต๋า ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็แชร์มุมมองว่าถ้าหากชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนไม่ถูกเลือกปฏิบัติอย่างรุนแรง อินโดนีเซียก็คงจะเป็นมหาอำนาจในโลกใบนี้ไปแล้ว ส่วนมุมมองต่อมาเป็นคนไทยนะครับ ก็แชร์ว่าฉันมีเลือดจีน แต่ว่าฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจีน แต่เป็นคนไทย ฉันเคารพในทักษะของผู้คนไม่ใช่สายเลือด คนต่อมาเลยนะครับ คนนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับ ก็แชร์ว่าฉันเป็นคนจีนมาเลเซีย เราถูกมองว่าเป็นคนจีนจากคนท้องถิ่นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากเราขาดการกลมกลืนกับวัฒนธรรมอื่นๆ สาเหตุหลักก็คือ ชาวจีนมาเลเซียส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม แม้ว่ามาเลเซียจะเป็นประเทศที่มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาหลัก ประการที่สอง ชาวจีนมาเลเซียหรือว่าชาวอินเดียจะไม่มีวันได้รับการยอมรับว่าเป็นภูมิบุตร ซึ่งหมายถึงพลเมืองชั้นหนึ่งในมาเลเซีย เราประสบกับสิ่งเหล่านี้มาอย่างมากมาย มุมมองต่อมาครับไม่มีคนจีนที่แท้จริงในแวดวงการเมืองไทย มีแต่คนไทยเท่านั้น วัฒนธรรมไทยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการหลอมรวม ไม่เพียงแต่ชาวจีนเท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงชุมชนอื่นๆอีกมากมาย ที่ผสมผสานเข้ากับความเป็นไทย และเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยอย่างภาคภูมิใจ ต่อมาก็ให้ข้อมูลว่าในอดีตชาวสยามท้องถิ่นต้องอยู่ภายใต้ระบบศักดินา แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ชาวสยามส่วนใหญ่นิยมทำไร่และทำงานในระบบราชการมากกว่าการค้าขาย ดังนั้นผู้อพยพชาวจีนจึงเติมเต็มตรงช่องว่างนี้ และทำให้พวกเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ยิ่งพวกเขาร่ำรวย รัฐบาลก็ทำให้พวกเขากลมกลืนไปกับสังคมไทย ความมั่งคั่งจึงกลายเป็นความมั่งคั่งของชาติไทย นี่คือเหตุผลที่ครอบครัวไทยเชื้อสายจีนประสบความสำเร็จในการเมืองไทย ต่อมากล่าวสั้นๆว่าชาวจีนไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่ายังประสบความสำเร็จในอาเซียนด้วย คนสุดท้ายนะครับแชร์ว่าปีนี้ฉันใช้เวลาหลายเดือนที่ประเทศไทย และได้พบปะพูดคุยกับคนไทยหลายคน โรงแรมส่วนใหญ่ที่ฉันพักสะอาดมาก ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มันสะอาดกว่าโรงแรมอื่นๆในประเทศจีนเสียอีก ฉันเคารพในจรรยาบรรณการทำงานที่ขยันขันแข็งของคนไทย การต้อนรับอย่างดีเยี่ยม และการยอมรับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของนักท่องเที่ยว และผู้มาเยือนจากตะวันตก ยุโรป และอเมริกา ประเทศไทยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ เอาละครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เช่นเดิม มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อประเด็นนี้ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็แชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่ เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ